สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนนะคะเขียนโปรแกรมสร้างบล็อกตัวละครนะคะในเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีทั้งหมด ยี่สิบ ด่านนะคะให้นักเรียนได้เข้ามาพิชิตด่านกันใน ยี่สิบ ด่านนี้นะคะอ่าพร้อมแล้วนะคะเราก็จะมาดูกันเลยนะคะโดยเว็บไซต์นี้ครูฝ้ายจะแปะไว้ที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะแล้วก็ให้นักเรียนกดตามลิงก์นี้มาเลยนะคะสามารถทำได้ทั้งใน iPad ในมือถือนะคะทำได้หมดเลยนะคะทำให้ครบทั้ง ยี่สิบ ด่านนะคะอ่าทีนี้เมื่อเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์นี้แล้วนะคะสังเกตว่าของครูฝ้ายจะเป็นตัวหนังสือเป็นภาษาไทยแล้วนะคะส่วนของใครที่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ต้องอ่าทำการลงไปด้านล่างนะคะด้านล่างอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ล่างสุดเลยค่ะแล้วเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนคลิกแล้วเลือกคำว่าภาษาไทยนะคะเมื่อเลือกคำคำว่าภาษาไทยเสร็จแล้วนะคะกลับขึ้นมาด้านบนค่ะเหมือนเดิมนะคะกลับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิมนะคะเมื่อกลับขึ้นมาด้านบนเสร็จแล้วนะคะเราจะเห็นรูปรูปผึ้งนะคะสำหรับนักเรียนนะคะสังเกตว่าจะเห็นรูปผึ้งสำหรับนักเรียนให้นักเรียนคลิกเข้าไปเลยปุ๊บเมื่อคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะเราจะเลือกคำว่าหลักสูตรหลักสูตรเร่งรัดนะคะสำหรับ สิบถึงสิบแปด ปีนะคะก็คลิกเข้าไปนะคะนักเรียนก็กดเข้าไปเลยทีนี้เราจะมาสู่ด่านแรกเลยเขาวงกตนะคะเขาวงกตมีทั้งหมด ยี่สิบ ด่านนะคะทีนี้เราจะต้องเริ่มต้นจากด่านที่หนึ่งเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะเมื่อขึ้นนะคะแบบนี้คลิปวิดีโอเราก็ปิดได้เลยนะคะยังไม่ได้ใช้คลิปวิดีโอนี้นะคะกากบาทปิดปิดกากบาทลงไปนะคะเราสังเกตตัว Angry Bird นะคะว่ามันจะต้องเดินมาทั้งหมดกี่บล็อกคะมาข้างหน้ากี่บล็อกเพื่อให้ไปทับไอตัวหมูตัวนี้ให้ได้เรา Angry Bird ต้องต้องกระโดดหนึ่งครั้งสองครั้งนะคะเราก็ต้องไปเลือกบล็อกคำว่าไปข้างหน้านะคะตอนนี้ไปข้างหน้าหนึ่งครั้งแล้วเราก็ลากมาเพิ่มอีกหนึ่งอันค่ะเป็นสองอันแล้วกดเริ่มค่ะเรียบร้อยค่ะด่านที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะง่ายดายมากต่อไปเป็นด่านที่สองค่ะด่านที่สองเราก็มาสังเกตเหมือนเดิมค่ะ Angry Bird ตอนนี้อยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะคะ Angry Bird จะต้องกระโดดไปกี่ครั้งเรามานับกันค่ะหนึ่ง สอง สามเราก็ต้องเอาบล็อกไปข้างหน้าทั้งหมดสามครั้งนะคะเออมันมีอยู่แล้วอันนึงเราก็เลือกมาเพิ่มแค่สองอันพอนะคะแล้วก็กดคำว่าเริ่มค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ไปต่อได้เลยค่ะ ด่านที่สามค่ะ มาค่ะ มาเจอด่านที่สามเลยค่ะ ด่านที่สามด่านนี้สังเกตว่าตัวหมูจะลงมาอยู่ด้านล่าง แสดงว่าเราจะต้องมีการสั่งให้เดินไปข้างหน้า หนึ่ง สอง เสร็จแล้วทำไมคะ ขวาหันหนึ่งทีนะคะ ขวาหันหนึ่งทีแล้วก็กระโดดไปข้างหน้าอีกหนึ่งครั้งนะคะอ้าวโดดไปข้างหน้าสองครั้ง แล้วเสร็จแล้วก็สั่งขวาหัน แล้วก็โดดไปข้างหน้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าเริ่มค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราเข้าสู่ด่านที่สี่กันแล้วนะคะ โดยง่ายดายนะคะ มีใครทำไม่ได้บ้างไหม ง่ายมากเลยนะคะ ต่อไปเป็นด่านที่สี่ค่ะ เรามาดูด่านที่สี่กันนะคะ Angry Bird จะต้องโดดไปข้างหน้า เสร็จแล้วเลี้ยวอะไรคะ เลี้ยวซ้ายและโดดไปข้างหน้า แล้วก็เลี้ยวขวาโดดไปข้างหน้านะคะ เราก็มาเลยค่ะ Angry Bird โดดไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็โดดไปข้างหน้า เสร็จแล้วโดดไปข้างหน้าเสร็จแล้ว ตอนนี้ Angry Bird อยู่ตรงนี้ต้องทำไงคะ เลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็โดดไปข้างหน้าอีกหนึ่งที เพื่อทับหมูตรงพอดีเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเป็นด่านที่เท่าไหร่แล้วคะ ด่านที่ห้าค่ะ เรามาดูด่านที่ห้านะคะ โอ้ มีอุปกรณ์ขวาง มีของสิ่งของขวางอยู่ เราต้องทำยังไงคะ เลี้ยว เลี้ยวขวาก่อน อ่า สั่ง Angry Bird เลี้ยวขวา ตรงไปข้างหน้า เสร็จแล้วสั่งมันว่าเลี้ยวซ้ายคืน แล้วก็ตรงไปข้างหน้าเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม ตรงไปข้างหน้าสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายและตรงไปข้างหน้าอีกหนึ่งครั้งเพื่อไปหาหมูที่อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าเริ่มค่ะ ดูกันนะคะว่าถูกต้องไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ แล้วไปต่อไปค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นด่านที่หกค่ะ เรามาดู อันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว แต่เขามีเงื่อนไขว่าให้ใช้แค่สามบล็อกเท่านั้นนะคะ ดูสิคะ Angry Bird จะต้องตรงไปข้างหน้ากี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นเราต้องใช้บล็อกอะไรคะ บล็อกทำซ้ำค่ะ เราก็เลือกบล็อกทำซ้ำมาเลย เสร็จแล้วเราเราสั่งว่าตรงไปข้างหน้าห้าครั้ง ใช่ไหมคะ แล้วก็รันดูค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราจบที่ด่านที่หกแล้วนะคะ ต่อไปเป็นด่านที่เจ็ดค่ะ เราก็มาดูด่านที่เจ็ดนะคะ เช่นกันค่ะ ต้องตรงไปข้างหน้านะคะ เราก็มานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงไปข้างหน้า ห้า ครั้งนะคะ แต่ก่อนตรงไปข้างหน้าจะต้องหัน หันอะไรก่อนคะ หันขวาค่ะ นะคะ หันขวาก่อนแล้วก็ตรงไปข้างหน้าทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ อ้าว สั่งเลยค่ะ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ เรามาถึงด่านที่เจ็ดกันแล้วนะคะ ต่อไปเป็นด่านที่แปดค่ะ เราไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าด่านนี้ยังง่ายอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ สั่ง Angry Bird ว่าตรงไปข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วซ้ายหันนะคะ แล้วก็ตรงไปข้างหน้าอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็เอาทำซ้ำมา ตรงไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็ซ้ายหัน ชึบ อ่า ลองดูนะคะ ว่าจะถูกต้องไหม เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ถูกต้องนะคะ อ้าว มีเสียงหัวเราะเยาะด้วยนะคะ อ่า โอเค อ่า ซ้ายหัน เสร็จแล้วก็ อ่ะ สั่งมันตรงไปข้างหน้าอีก ห้าครั้ง ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ลองใหม่นะคะ ตั้งค่าใหม่ค่ะ เริ่ม ยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่ ทีนี้เราเรามาดูใหม่ค่ะ เราก็แก้ไขยังไงดีให้ Angry Bird มันหันไปทางซ้ายมือนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด่านที่แปดแล้วนะคะ เราก็มาดูใหม่ค่ะ จะทำยังไงให้ Angry Bird มันหันไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็มาดูคำสั่งค่ะ ทำซ้ำทั้งหมด อ่ะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้า ให้แค่กระโดดไปแค่สี่ค่ะ ไม่ใช่ห้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสี่ครั้ง เมื่อกี้มิน่าแหละมันถึงชนกำแพงได้นะคะ อ่ะ เราเอาใหม่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หันซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ เราจบด่านที่แปดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นด่านที่เก้าค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ด่านที่เก้านะคะ เรามาดูนะคะ Angry Bird อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ขยับโดดมาข้างหน้า หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็ต้องหันขวา แล้วก็ลงมาข้างล่าง หนึ่ง สอง แล้วก็หัน หันขวาอีกใช่ไหมคะ อืม แล้วก็หนึ่ง สองนะคะ เราก็มาดูค่ะ อ่า ตอนนี้มีคำสั่งมาให้ทำซ้ำสองสามครั้งนะคะ เราก็บอกว่าไปข้างหน้านะคะ สองครั้ง เสร็จแล้วก็หันขวาค่ะ แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง อ่ะ เริ่มค่ะเรียบร้อยค่ะ ด่านที่เก้าผ่านไปแล้ว เรากำลังจะเข้าสู่ด่านที่สิบแล้วค่ะ ด่านที่สิบนะคะ อ่า ไปต่อเลยค่ะ ด่านที่สิบค่ะ ด่านที่สิบเขาสั่งว่านะคะ ตอนนี้มันมีอันเนี้ยมาเพิ่มเห็นไหม เครื่องมือเนี้ยมาเพิ่ม แสดงว่ามันจะต้องมีอะไรแน่ๆ มันบอกว่าทำซ้ำจนกว่าจะไปถึงไอตัวหมูตัวเนี้ยนะคะ ทำอะไรซ้ำล่ะ ดูสิคะ Angry Bird จะต้องทำอะไรซ้ำ กระโดดไปข้างหน้าซ้ำจนกว่าจะไปถึงหมูตัวนี้ ใช่ไหมคะ ไม่ต้องซ้ายหันขวาหัน เราลากมาเลยปุ๊บ แล้วก็ให้มันไปข้างหน้าปุ๊บ แล้วก็เริ่มเลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลย ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางกันแล้วนะคะ นักเรียน ต่อไปเป็นข้อที่สิบเอ็ดแล้วค่ะนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดมาดูกันค่ะ Angry Bird จะต้องทำอะไรซ้ำคะ นี่เลยค่ะ เดินไปข้างหน้าสองที แล้วก็ซ้ายหัน แล้วก็เดินไปข้างหน้าอีกสองที แล้วก็ซ้ายหันนะคะ ทำซ้ำจนกว่าจะเจอค่ะ เราก็สั่งเดินไปข้างหน้านะคะ เสร็จแล้วก็ซ้ายหันนะคะ อ้าว แล้วเริ่มเลย ไปเลยเอาต้องเดินไปข้างหน้าสองครั้ง เดินไปข้างหน้า เมื่อกี้มันสั่งว่าเดินไปข้างหน้าแค่ครั้งเดียวไม่ได้ ต้องเอาเดินไปข้างหน้าสองครั้งนะคะ เริ่มใหม่ค่ะเรียบร้อยค่ะ แล้วนี้เรามาถึงข้อที่สิบสองกันแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปถึง ไปข้อที่สิบสองค่ะ เหลืออีกแค่ไม่กี่ข้อเราก็ชนะแล้วนะคะ อ้าว คราวนี้มาถึงด่านซอมบี้ ซอมบี้ต้องเดินไปข้างหน้าเท่าไหร่นะ หนึ่ง สอง ใช่ไหมคะ เดินไปข้างหน้า เสร็จแล้วซ้ายหัน เดินไปข้างหน้า ซ้ายหัน ขวาหัน เนาะ เดินไปข้างหน้า ซ้ายหัน เดินไปข้างหน้า ขวาหัน นะคะ เราก็มาสั่งเลยว่า อืม ไม่ใช่ดิ เราต้องทำ ทำซ้ำจนกว่าจะถึงดอกทานตะวัน เดินไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็ซ้ายหัน สั่งเดินไปข้างหน้าอีก ต่อไปด้วย ขวาหัน มันจะสลับกันไปมาเรื่อยๆ เป็นขั้นบันได อ้าว เราก็เริ่มเลยค่ะ
Brains.
ไปเก็บดอกทานตะวัน ซอมบี้จะไปเก็บดอกทานตะวันได้หรือไม่นะคะ ได้ไหมคะ อ้าว ได้แล้วนะคะ ต่อไปไปสู่ข้อที่สิบสามกันเลยค่ะ เรามาดูข้อที่สิบสามนะคะ เช่นเดิมค่ะ ต้องใช้ทำซ้ำจนกว่าเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วสั่งซอมบี้ว่าหันขวาก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ซอมบี้หันหน้าไปหาดอกทานตะวัน ไอ้ดอกไม้กินคนนะคะ สั่งขวาหันก่อนเลยเพื่อให้ลงมาทางนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ไปข้างหน้าค่ะ ไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็เมื่อเดินมาข้างหน้าเสร็จแล้วก็ซ้ายหันค่ะ สั่งซ้ายหันนะคะ สั่งซ้ายหันเสร็จแล้วก็ไปข้างหน้าอีกทีค่ะ ปึ๊บ แล้วก็จะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ขวาหันซ้ายหันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็สั่งรันเลยค่ะ ข้อที่สิบสามค่ะ ได้ไหมคะ ซอมบี้ไปถึงดอกไม้ไหมอ่าไปถึงดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปไปสู่ข้อที่สิบสี่ค่ะ นะคะ ไปสู่ข้อที่สิบสี่ ซอมบี้จะต้องเดินไปข้างหน้า เสร็จแล้วนะคะ พอมีเส้นทางให้ให้เลือกคำว่าซ้ายหัน อ่า อันนี้มีเครื่องมือมาให้อัตโนมัติเลยนะคะ ซอมบี้ก็จะต้องเลือกอะไรคะ อ่า ไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็ซ้ายหัน อ้าว ต้อง ต้องให้ซอมบี้ซ้ายหันนั่นเองนะคะ อ่ะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วเริ่มเลย เมื่อมีทางซ้ายหันต้องให้หันซ้ายนะคะ แล้วก็ตรงไป ตรงไป เมื่อไม่มีซ้ายไม่ต้องหัน ตรงไปอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ไปเจอดอกไม้ ก็เก็บดอกไม้ได้เลยนะคะ เป็นอันจบนะคะ ของข้อที่สิบสี่ ต่อไปข้อที่สิบห้าค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ข้อที่สิบห้า ข้อที่สิบห้านะคะ ซอมบี้อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ซอมบี้จะต้องเดินตรงไปนะคะ อ่า เมื่อสักครู่นี้เราเคยเรียนรู้วิธีการใช้ อ่า ตัวนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องลากมันมาวางนะคะ ก่อนอื่นซอมบี้ต้องเดินไปข้างหน้าก่อนนะคะ เดินไปข้างหน้าปึ๊บนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ซอมบี้จะต้องขวาหันค่ะ ต้องใช้คำสั่งขวาหันมานะคะ ขวาหันมาปึ๊บ อ้าว เริ่มค่ะ ขวาหันอย่างเดียวห้ามซ้ายหัน ถ้าซ้ายหันเมื่อไหร่ไปเจอดอกไม้กินคนแน่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ไปด่านที่สิบหกกันค่ะ สิบหกนะคะ เรามาดูด่านที่สิบหกกันนะคะ ซอมบี้อยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ตรงไปแล้วเสร็จแล้วก็ซ้ายหันซ้าย แล้วก็ตรงไปซ้ายหัน แล้วก็ซ้ายหัน แล้วก็ซ้ายหันนะคะ อ่า แล้วก็มาเลยนะคะ ด่านนี้เราก็เอาตัวนี้มาก่อน ทำซ้ำมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตรงไปข้างหน้า แล้วก็เลือกตัวนี้ค่ะ ถ้ามีเส้นทางให้ซ้ายหันนะคะ บังคับให้หันซ้ายอย่างเดียวนะคะ อ่า แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
Brains.
เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงข้อที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะคะ เราก็ไปกันค่ะ ไปข้อที่ สิบเจ็ด กันค่ะ ข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ ซอมบี้เดินลง เดินตรงมาแล้วก็นะคะ เมื่อซอมบี้เดินตรงมาแล้วก็ต้องขวาหันค่ะ ก็ใช้คำสั่งเดิมเลยค่ะ นักเรียนไม่มีอะไรมากมายนะคะ เราเพียงแค่มองบล็อกให้ออกแค่นั้นเองนะคะ อ่า ตรงไปข้างหน้านะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ใช้คำสั่งถ้ามีเส้นทางนะคะ แล้วก็เลือกขวาหันค่ะ นะคะ เอารันเลยค่ะ
Brains.
ตอนนี้เรามาถึงข้อที่ สิบแปด กันแล้วนะคะ ข้อที่ สิบแปด นะคะ อ่า มาดูนะคะ คำสั่งเพิ่มขึ้นมานะคะ เรามาดูนะคะ คำสั่งถ้ามีเส้นทางไปทางหน้า ไปข้างหน้านะคะ ดู แล้วก็ไม่ชนะ มิฉะนั้นนะคะ ก็คือเราก็มีเงื่อนไขเพิ่มนะคะ เรามาทำซ้ำก่อนค่ะ ทำซ้ำไปจนกว่าจะถึงดอกไม้นะคะ ตอนนี้ซอมบี้อยู่ตำแหน่งนี้เนาะ อ่า แล้วก็เราก็เอาถ้ามีเส้นทางนะคะเดินตรงไปข้างหน้าค่ะ ถ้ามีเส้นทางคุณต้องเดินตรงไปข้างหน้านะ ถ้าไม่เช่นนั้นนะคะ ขอให้คุณหัน หันต้องหันไปทางไหนคะซอมบี้ หันไปทางซ้ายมือค่ะ นะคะ ดูซ้ายมือของซอมบี้นะคะ แล้วหันซ้ายไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงไปนะคะ จนกว่าจะถึงปลายทาง อ้าว เริ่มค่ะ
Brains.
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาถึงข้อที่ สิบเก้า กันแล้วนะคะ ข้อที่ สิบเก้า ค่ะ นักเรียนมาดูข้อที่ สิบเก้า นะคะ ต้องให้ซอมบี้เดินตรงไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็ขวาหันลงมานะคะ แล้วก็ซ้ายหัน แล้วก็มาถึงดอกทานตะวัน เอ้ย ขวาหันนะคะ มาถึงดอกทานตะวันนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ก็เอาสีชมพูมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตัวนี้มาเหมือนเดิมนะคะ ซอมบี้เดินตรงไปข้างหน้าค่ะ และเสร็จแล้วนะคะ ก็ขวาหันนะคะ กดรันเลยค่ะ
Brains.
เรียบร้อยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อสุดท้ายของเรานะคะ ของ ของวันนี้มีเครื่องมือมาให้หมดแล้วค่ะ ซอมบี้ต้องเดินตรงไปข้างหน้าแน่นอนนะคะ อ้าว สั่งซอมบี้เดินตรงไปข้างหน้าก่อน เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเจอตรงไปข้างหน้าเสร็จแล้วให้นะคะ ให้หันขวาค่ะ หันขวา หันขวาของซอมบี้นะคะ มิฉะนั้นนะคะ ถ้า ถ้าไม่ได้หันขวาไม่ได้ให้หันซ้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ มิฉะนั้นนะคะ ใช้เงื่อนไขนะคะ ต่อไปเรามาดูค่ะว่าจะใช่หรือไม่นะคะ เราไปเลยค่ะ หันขวา หันขวานะคะ หันขวาไปเรื่อยๆนะคะ ซอมบี้หันขวา ปึ๊บ อ่ะ หันขวาอยู่ค่ะ ทีนี้มาถึงเส้นทางที่ซอมบี้ต้องหันซ้ายแล้วนะคะ ก็หันซ้ายค่ะ หันซ้าย หันซ้าย หันซ้ายค่ะ หันซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ หันซ้ายไปเรื่อยๆ อ้าว หันซ้ายอีกค่ะ ซ้ายอีกไปจนถึงดอกทานตะวันตัวนี้นะคะ อ่า เมื่อถึงดอกทานตะวันแล้ว ซอมบี้กินดอกทานตะวันเป็นอันเสร็จนะคะ จบการทำงานนะคะ ก็คือจบแล้วนะคะ สำหรับด่านที่ ยี่สิบ นะคะ ถ้านักเรียนทำครบทุกด่านนะคะ ไฟด้านบนนะคะ จะเป็นไฟสีเขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วเราเวลาที่ทำครบทุกด่านแล้วนะคะ ให้นักเรียนแคปหน้าจอนี้แล้วส่งลงมาในอัลบั้มนะคะ ของนักเรียนในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วคุณครูจะให้คะแนนนักเรียนนะคะ ยี่สิบ ด่านนี้ค่ะ สำหรับชั่วโมงการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ